ก่อนที่เราจะไปหาค่าพายกันนะ ต้องรู้องค์ประกอบของวงกลมก่อน มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้มีอยู่แค่ สองส่วนนะครับ และสองส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆต่อการหาค่าพาย และเราไม่ต้องจำก็ได้ แค่ดูรูปวงกลมแล้วก็รู้แล้วมันคืออะไรนะ มันก็มีแค่นี้แหละ เส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็ เส้นรอบวง เออ ก่อนอื่นผมผมลืมชี้แจงในจุดนี้อ่ะ ผมไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องยาก และก็ไม่อยากให้แบบมาตั้งคำถามกันอะว่าเรามีความรู้เรื่องค่าพายแล้ว เราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวัน มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือเปล่า เงินในกระเป๋าตังค์ของเรามันเพิ่มขึ้นมาไหม ไม่อยากให้มองถึงซีเรียสในจุดนั้นนะ ผมอยากแค่ให้มองว่าค่าพายหรือวงกลมเนี่ยมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งอะมันคือความสวยงามของรูปแค่นี้ก็พอละ น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างหรือเปล่า มันมันจะมีงานศิลปะเชิงคณิตศาสตร์ด้วยนะ แบบใช้โมเดลคณิตศาสตร์รูปทรงคณิตศาสตร์เนี่ยมาสร้างเป็นรูปที่สวยงามมากอะเป็นรูปแบบสมมาตรซับซ้อนดูแล้วสวยงาม ถ้าพูดถึงความสมมาตรอะความสมมาตรใดๆในโลกนี้นะครับ มันจะมีแค่วงกลมนะ อันนี้เท่าที่ผมนึกได้ในตอนนี้นะ มันมีวงกลมเนี่ยที่สมมาตรที่สุดแล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันสามารถพับแล้วทำให้เกิดแกนได้ทุกแกนเลย เราพับแกนนี้ก็ได้แกนนี้ แกนนี้ คือมันเกิดแกนเป็น infinity เลยนะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ถ้าเป็นกรอบ อันนี้กรอบรูปเนี่ย เราก็พับจะได้อยู่แค่สองแกนเนาะ แกนแนวดิ่ง แกนแนวขวาง สำหรับรูปสี่เหลี่ยม แต่วงกลมนี่คือพับได้ทุกแกน มันสมมาตรมากๆ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยรูปทรงนี้เยอะเลยนะ โลกของเราก็เป็นทรงกลมนะ มันอาจจะไม่กลมเป๊ะตามทฤษฎี <laughs> แต่ว่าคือเข้าใกล้กับทรงกลมมากๆนั้นดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยก็ทรงกลม ดาวส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นวงกลม แต่ถ้าเล็กกว่าดาวเคราะห์แคระลงไปอันนี้ก็จะกลายเป็นพวกดาวเคราะห์น้อย ซึ่งไอ้พวกนั้นจะไร้รูปร่าง ถ้าเป็นวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เช่นดาวเคราะห์ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงกลม อย่างหลุมดำเนี่ย หลุมดำอันนี้ก็เป็น ทรงกลมเนาะ รูหนอนอ่ะ อ่ะ แบบ เออ แบบเราก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่อง Interstellar เลย ถ้าใครได้เห็นนะ มันเป็นรูปอะไร มันไม่ใช่รูแบบเป็นรูที่เราเข้าใจกันแบบรูแบบน้ำวนอ่ะ อันนั้นมันไม่ใช่รูแบบนั้นอ่ะ แต่มันเป็นรูแบบสามมิติอ่ะ ดอกเตอร์ลอมิลี่เขาบอกว่ารูที่อยู่ในสามมิติมันคือรูปทรงอะไรนะครับ แล้วคูเปอร์ก็ตอบว่าเป็นทรงกลม ใช่เลย องค์ประกอบที่สำคัญในการหาค่าพายมีอยู่แค่สองอย่างก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางกับเส้นรอบรูป โอเค เรารู้ส่วนประกอบของวงกลมมาแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการหาค่าพายกันเนี่ยผมชอบรูปนี้มากเลย ตอนที่ผมเปิดวิกิพีเดียแล้วผมเจอรูปนี้ครั้งแรกเนี่ยผมแบบ ผมแบบอ๋อเลยนะ แบบเฮ้ยใช่เลย เนี่ยเข้าใจเลยอะไรกันนะ เหมือนเหมือนจะรู้ เหมือนจะเหมือนจะเข้าใจ แต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> ดูรูป ใช่ไหมมีมีใครแบบดูรูปนี้แล้วแบบอ๋อเลยไหม แต่ก็แต่ก็อาจจะยังงงๆกันว่าแล้วไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อ เห็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมใส่ภาพเคลื่อนไหวเข้ามาในสไลด์เนี่ย อันนี้เป็นต้องขอบคุณคุณจอห์นลีดมากจากวิกิพีเดียนะเป็นภาพชุดต่อเนื่องอะ เขาตีเมตริกออกมาก่อนเนาะนี่เขาก็ตีวงออกมาเนาะแล้วหลังจากนั้น ไอ้เส้นแดงๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะถูกขยายออกมาจากวงกลมนะครับ นั่นก็คือมันเป็นเส้นรอบวงนั่นเอง ปึ๊บเห็นไหม มันคือเส้นรอบวงของวงกลม แล้วไอ้วงกลมเนี่ยมันก็มีขนาด ความกว้างเท่ากับศูนย์ถึงหนึ่งนะก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือหนึ่งหน่วยนะครับเขาใช้ว่าหนึ่งหน่วย อ๋อนี่เราเข้าใจเลยเนาะเราเรารู้เลยนี่คือที่มาของพายใช่ไหม เห็นไหมมันมันจะมาหยุดที่ สามกว่าๆนะ มันแบบ มันแบบขัดใจเนาะขัดใจความสมบูรณ์แบบของเรามาก มันควรที่จะเป็นสามเป๊ะๆเลยทำไมมันเป็นเลยมาสามเนี่ยมัน เนี่ยมันไม่สวยเลยอะซึ่งมันเป็นจริงนะมันเป็นจริงลองไปทดลองเล่นกันได้ ลองไปเอาเส้นด้ายอะไรก็ได้มามาพันรอบแก้วก็ได้แล้วก็ขยายมันดูนะจะพบว่ามันก็ยาวกว่าประมาณนี้แหละและจากรูปเนี่ยเราก็สามารถสร้างนิยามจากรูปนี้ได้ด้วยนะผมได้นิยามของพายออกมาได้ว่าพายก็คือ ความยาวของเส้นรอบวง ของวงกลม ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งหน่วยจากเมตริกในรูปนี้ เป็นไง เป็นคำนิยามที่สั้นๆกระชับได้ความหมายแน่นอนเข้าใจเลยว่าพายคืออะไร ปะปิดไลฟ์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ครับแต่มันจะเกิดคำถามขึ้นไปอีกนะไม่รู้ว่ามีใครมีคำถามต่อไปจากนี้ไหม หลายคนจึงอาจสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากกว่าหนึ่งหน่วยล่ะแล้วเส้นรอบวงอ่ะมันจะมีขนาดเท่าไหร่ เออเส้นรอบวงจะมีขนาดเท่าไหร่อย่างอันนี้คือกรณีที่ เส้นผ่านศูนย์กลางมันเป็นหนึ่งไง เราก็รู้ว่ามันก็อยู่ประมาณสามกว่าๆเนี่ย แล้วสมมติว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของมันอะยาวประมาณอ่ะยาวมากกว่าหนึ่งก็คือเอาเอาสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้ประมาณนี้วงกลมตามที่ผมได้วงนี่นะประมาณใหญ่ประมาณเนี้ย ค่าพายมันจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เออจะเกิดคำถามขึ้นซึ่งแน่นอนว่าถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางมันใหญ่ขึ้นไอ้ค่าพายนั้นมันต้องใหญ่ขึ้นแน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอิงจากรูปนี้มันกลิ้งไปถ้าล้อยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งกลิ้งไปไกลขึ้นเท่านั้นครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้ถึงจุดนั้นนะที่แบบว่าเอ่อถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางมันมากกว่าหนึ่งแล้วเส้นรอบวงอ่ะมันจะมีค่าเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงจุดนั้นเราต้องย้อนกลับมาศึกษาถึงความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆภายในวงกลมที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งหน่วยก่อน วันนี้ผมต้องพูดแบบให้ครบนะ เพราะว่าถ้าพูดไม่ครบมันจะไม่ได้ความหมาย เพราะว่าถ้าพูดถึงวงกลมอ่ะ บางคนอาจจะนึกไปถึงตรีโกณมิตินะครับ ในที่นี้ผมยังไม่เสนอไปถึงตรีโกณนะ เพราะตรีโกณเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับวงกลมหนึ่งหน่วยนะ ซึ่งวงกลมหนึ่งหน่วยมันไม่ได้มีความหมายเท่ากับวงกลมที่ผมยกตัวอย่าง เพราะวงกลมวงกลมที่ผมยกตัวอย่างนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางคือหนึ่งหน่วยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยในตรีโกณมิติ หนึ่งหน่วยในที่นั้นมันคือรัศมีนะครับ สิ่งที่เราจะพบนะครับจากการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างเส้นรอบวงกับเส้นผ่านศูนย์กลาง และเราก็จะพบว่ามันเป็นจริงแน่นอน ไม่สามารถบิดเบือนได้ นั่นก็คือว่าเส้นรอบวงอ่ะมันยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง และเราก็อยากจะรู้เพิ่มเติมไอ้เส้นรอบวงเนี่ยยาวกว่าเป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลาง ลองกะด้วยสายตาของเราเนี่ยเราจะพบว่ามันใหญ่กว่าประมาณสามเท่าเนาะประมาณให้ให้สามเท่ากันไอ้ค่าประมาณสามเท่ากว่านี้นะครับ เราสามารถหาค่ามันได้จากเส้นรอบวงส่วนด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง เดี๋ยวรูปนี้ไม่ขึ้นอ่ะเออมาแล้ว นี่ ซึ่งมีค่าประมาณสามแล้วเราก็รู้แล้วนะครับว่าเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะมันเป็นหนึ่งอ่าวงกลมที่ผมใส่เพิ่มมาทีหลังนะมันอาจจะดูสเกลไม่ไม่เป๊ะนะแต่อยากให้มองว่ามันมันเป๊ะก็คือมันเป็นหนึ่งก็คือส่วนด้วยหนึ่ง นะอะไรส่วนด้วยหนึ่งก็คือได้ค่ามันนะได้ค่าเดิม ก็คือเป็นเส้นรอบวงมีค่าประมาณสามและทีนี้ว่าเส้นรอบวงอ่ะมันก็คือค่าพายนั่นเอง ดังนั้นค่าพายจึงมีค่าประมาณสามนะครับโดยประมาณแต่ว่าไอ้ค่าพายเนี่ยประมาณสามอ่ะเราไม่ค่อยนิยมมันสักเท่าไหร่นะเออเพราะว่าถ้าเราเอาค่าสามไปคำนวณนะเราก็คงจะไม่ได้คะแนนนะครับแต่ค่าที่นิยมนะค่าที่นิยมคือค่านี้ สามจุดหนึ่งสี่ นี่คือค่าที่เวลาเราทำโจทย์ทำข้อสอบอาจารย์ก็จะกำหนดเป็นวงเล็บมาให้เลยนะว่าพายเนี่ยเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ แต่ความจริงมันจะมีเพิ่มอีกนะข้างหลังเนี่ยจะเรียงไปอีกนะมากกว่าสี่นะและในขณะเดียวกันนะเราก็สามารถประยุกต์การหาค่าพายของวงกลมที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งหน่วยไปใช้หาค่าพายได้จากในวงกลมทุกๆขนาดเลยนะครับไม่ว่าวงกลมนั้นมันจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนก็ตามนะท้ายที่สุดอะคำตอบของค่าพายมันก็จะออกมาเป็นค่าเดิมตลอดนะครับหรือในอีกทางหนึ่งก็คือว่าค่าพายมันก็คือค่าคงที่นั่นเอง อ่ามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนิดนึงค่าพายนี่นะครับนอกจากมันจะเป็นค่าที่เกี่ยวข้องกับเส้นรอบวงละมันยังเป็นจำนวนอตรรกยะด้วยคือจำนวนที่หารไม่ลงตัวนะคือไม่ใช่จำนวนเต็มอะแล้วก็เป็นจำนวนอดิศัยด้วยนะครับก็คือจำนวนที่ไม่ใช่คำตอบของรูทหรือของรากและที่น่าสนใจก็คือว่าตัวเลขทศนิยมของค่าพายเนี่ยมันเป็นค่าที่แบบยาวมากๆนะครับคือเราสามารถเขียนมันได้จนแทบหาที่สิ้นสุดไม่ได้อะคือเขียนไปได้ยาวเรื่อยๆและอีกอย่างรูปแบบของจุดทศนิยมของค่าพายมันยังไม่ซ้ำกันอีกด้วยนะเออ ก็เลยทำให้สิ่งนี้มันกลายเป็นสิ่งที่แบบเย้ายวนใจมากๆต่อนักคณิตศาสตร์มันเป็นเสน่ห์ของมันแบบนักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาก็อยากจะหาค่าพายให้ได้เยอะๆนะครับก็คือถ้ายิ่งเขาหาค่าพายได้มากเท่าไหร่ความเป็นจริงก็จะปรากฏมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็ดังนั้นนะเราจึงสามารถเขียนสมการออกมาได้ว่าพายนะจึงเท่ากับเส้นรอบวงส่วนด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ความจริงมันมาจากอันนี้เลยเออมาจากข้างบนนี้เลยนะฮะ หรือจะพูดได้ว่าค่าพายก็คือค่าที่บ่งบอกว่าเส้นรอบวงอ่ะมันใหญ่เป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองจำแบบนี้ก็ได้ครับค่อนข้างง่ายด้วย ค่าพายก็คือค่าที่บอกว่าเส้นรอบวงอ่ะมันใหญ่เป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วย้อนกลับมาดูภาพนี้ก่อนอย่างนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางมันเป็นหนึ่งนะ ก็ใหญ่เป็นสามเท่าคือตัวมันเอง ก็เลยค่าพายก็เลยเป็นเส้นรอบวงแต่กรณีคือกรณีที่เส้นผ่านศูนย์กลางมีค่าเป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับเท่านั้นเท่านั้น เราสามารถหาค่าพายได้จากทุกๆที่บนโลกแม้แต่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเราเนี่ยแม้แต่จานข้าวเราก็ยังสามารถใช้หาค่าพายได้นะเป็นอุปกรณ์ทางคณิตศาสตร์นะในการหาค่าพายได้ อันนี้ตัวอย่างเนี่ยนี่ผมก็แบบหาเองเลยนะผมก็อยากจะพิสูจน์อยากจะลองดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ง่ายๆครับใช้ไม้บรรทัดหนึ่งอันเนาะจานแล้วก็เป็นสายวัดนะครับความจริงถ้าใช้สายเป็นเส้นด้ายมันจะง่ายกว่านะมันอ่อนกว่าละเอียดกว่า นี่ผมคือไม่มีไงไม่มีด้ายก็ประยุกต์ใช้สาย ยู เอส บี แทนมันค่อนข้างลำบากมากอ่ะสายมันแข็งแล้วก็มีอยู่แค่สามขั้นตอนเองเพื่อที่หาค่าพายง่ายๆหนึ่งทำการวัดเส้นรอบวงครับโดยการนำเส้นด้ายนะครับเชือกอะไรก็ได้ยาวพันรอบจานเหมือนกับวัดรอบเอวเราอะจากนั้นก็คลายเส้นออกนะครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดตีเทียบเอาแล้วก็วัดค่าออกมาก็จดบันทึกจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างลำบากนะนี่ของผมนะ ตรงนี้มันโก่งขึ้นมาด้วย ขั้นตอนที่สองก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของจานเออที่สำคัญอันนี้อันนี้สำคัญการวัดค่าใดๆนะควรที่จะพยายามนะพยายามใช้เครื่องมือเดิมอย่างผมใช้ไม้บรรทัดก็ใช้ไม้บรรทัดอันเดิมและก็เวลาใช้หน่วยวัดอะครับก็ควรใช้หน่วยเหมือนกันนะเช่นถ้าเส้นรอบวงเราใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะเส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นกันอย่าไปใช้เป็นสลับกันนะแบบนี้เป็นเส้นรอบวงเป็นเซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นนิ้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะหาค่าพายไม่ได้ อันนี้ผมก็กดเครื่องคิดเลขนะก็แทนตามสูตรนี้แล้วคือพูดง่ายผมอยากจะรู้นะครับถ้าอยากจะรู้ว่าไอ้เนี่ยความยาวรอบจานเนี่ยมันยาวกว่าเป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับผมก็เลยต้องจับมาหารกันผมก็ได้ค่าความยาวที่เป็นเท่าออกมาอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งสามศูนย์สี่ ซึ่งมันก็คือค่าพายนั่นเอง แต่ว่าค่าที่ผมวัดได้นะมันคลาดเคลื่อนนะแล้วผมก็ไปคิดค่าคลาดเคลื่อนออกมาก็ได้ค่าอยู่ที่ประมาณ ส งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมรับได้โดยส่วนตัวผมผมยอมรับได้เพราะว่าเครื่องมือวัดอะไรผมมันไม่ละเอียดพอนะซึ่งค่าที่จริงของค่าพายเนี่ยมีค่าอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้าสี่ นะครับเราไปเรื่อยๆดังนั้นจึงสรุปนิยามของค่าพายออกมาได้ว่า หนึ่ง ก็คือพายนะครับก็คือความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งหน่วย สอง พายก็คืออัตราส่วนของเส้นรอบวงต่อเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมขนาดใดๆแต่ความจริงอนิยามมันจะมีอีกเพียบนะปึ๊บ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 เพราะว่าวิธีการหาค่าพายมันไม่ได้มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวนะมันมีอีกเยอะนะแต่ว่าที่ผมนำเสนอวันนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนในขณะเดียวกันในสูตรพายเนี่ยนะเรายังสามารถแปลงไปเป็นสูตรการหาเส้นรอบวงได้ด้วยนะเราก็แค่ย้ายเส้นผ่านศูนย์กลางไปคูณพายตรงนี้เนาะตรงความจริงผมอยากจะใช้คำว่าคูณสมการทั้งสองฝั่งมากกว่านะคือจะทำให้เราเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นนิดนึงมันเป็นพื้นๆก็คือเราต้องทำสมการทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะก็คือคูณทั้งสองฝั่งคูณฝั่งนี้ก็ตัดไอ้นี้เป็นหนึ่งเหลือเส้นรอบวงคูณฝั่งนี้ก็เป็นเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางคูณกับพายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เส้นรอบวงเท่ากับ ก้อนฝั่งซ้ายซึ่งเราก็สลับด้านปุ๊บเป็นอันนี้ ครับเส้นรอบวงก็เท่ากับพายคูณเส้นผ่านศูนย์กลางอาจจะยังไม่คุ้นเนาะถ้ายังไม่คุ้นก็ไปต่อครับ ปุ๊บ ย้อนกลับไปก่อนแปลงเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย ให้เป็นอันนี้ รัศมีคูณสอง ซึ่งรัศมีทำไมต้องคูณสองไอ้รัศมีนะครับในวงกลมเนี่ยรัศมีมันจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนึกภาพตามนะถ้ารัศมีจะมีความยาวเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางได้เนี่ยมันต้องมีมันต้องบวกกันสองครั้งนะครับหรือก็คือการคูณสองเนาะเราก็จะได้ว่าเส้นรอบวงนั้นเท่ากับพายคูณสองเท่าของรัศมีแต่อาจจะยังไม่คุ้นใช่ไหมยังไม่คุ้นเอาแบบอันนี้ไปเลยอันนี้คุ้นแน่นอน ปึ๊บนี่ ใช่เลยนะครับ <laughs> นี่มันสูตรที่เราท่องจำกันนี่ว่าเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r ครับก็แปลงรัศมีเนี่ยเป็น r ซะ แล้วก็จับสองมาไว้ข้างหน้าก็เป็นเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r เนี่ยสูตรที่เราท่องกันเนี่ยคือที่มาของการหาค่าไซน์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ค่าไซน์พูดผิดค่าพายนะครับเออพูดถึงว่าค่าไซน์กับค่าคอสอันนี้ก็น่าสนใจนะมันอยู่ในตรีโกณมิติถ้าเป็นไปได้อาจจะนำมาเอามานำเสนอนะคือจะมานำเสนอแบบนี้แบบพื้นๆนี่แหละแล้วก็อยากให้มองว่ามันเป็นศิลปะไม่อยากให้มองว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ที่ปวดหัวแล้วแบบเราจะต้องเอาไปใช้อะไรหรือเปล่าในชีวิตประจำวันไม่อยากอย่าไปมองจุดนั้นอยากให้มองแค่เป็นศิลปะความสวยงามของจักรวาลก็พอ ก็จบนะครับจบการนำเสนอการหาค่าพายในเบื้องต้น ก็จริงๆก็ยังมีเนื้อหาเกี่ยวกับพายเนี่ยเยอะมากนะครับมีแบบประวัติทางจีนเขาหาค่าพายเนาะคนกรีกหาค่าพายอะไรเงี้ยสนุกเป็นประวัติศาสตร์ด้วยแล้วมันก็สวยงามนะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ถึงต่างพากันหลงไหลเจ้าค่านี้ซึ่งเป็นส่วนประกอบของวงกลมนะมนุษย์เราเนี่ยค่อนข้าง เสพติดความสมบูรณ์แบบมากๆนะอย่างวงโคจรของระบบสุริยะในสมัยก่อนนักคณิตศาสตร์เขาก็เสนอว่าโลกในโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยซึ่งการไปยึดติดกับความสมบูรณ์แบบท้ายที่สุดเขาไม่สามารถหาคำตอบของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วโลกไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แต่เป็นวงรี ซึ่งกว่าเราจะหลุดจากกรอบความคิดเชิงสมบูรณ์แบบนี้ได้นี่ต้องใช้เวลาเป็นพันปีนะคนแรกๆที่ทำให้ความคิดของเราหลุดออกมาได้ก็น่าจะเป็น เคปเลอร์หรือเปล่า เออใช่ใช่โยฮันเนสเคปเลอร์นะอันนี้คือผู้ที่ทำให้เราหลุดออกมาจากกรอบความสมบูรณ์แบบของของวงกลมก็กลายเป็นวงรีเนาะ เออพูดถึงวงรีก็น่าสนใจนะมันเป็นรูปทรงที่ก็น่าสนใจอีกรูปหนึ่งเอออาจจะมานำเสนอ นะก็เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับเรื่องราวของพายหวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะถ้ามีความคิดมีแนวคิดอะไรสนุกๆก็มาร่วมพูดคุยกันได้หรือมีข้อเสนอแนะอะไรที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนก็สามารถพิมพ์แสดงความเห็นเข้ามากันได้ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับหรือถ้าใจเดี๋ยวกดกระดิ่งนะกดติดตามเอาไว้เลยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต